สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแหววอีกแล้วนะคะนิสสัน Ch.Erawan กาญจนบุรีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 นะคะแหววก็จะมีโปรโมชั่นนะคะมานำเสนอนะคะ เป็นเจ้านิสสันมาร์ชนะคะ รุ่นเกียร์ออโต้นะคะ ตอนนี้แหววมีโปรโมชั่นนะคะฟรีดาวน์หรือว่าคุณลูกค้าจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0%นะคะ นานถึง 84 งวด ยังไงแหววก็จะทิ้งเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ ID Line ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์แอดเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ รถตอนนี้ก็เหลือไม่มากนะคะ ยังไงก็แหววรบกวนฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วิวโปรดของฉันคือเธอรู้หรือเปล่ากี่ปีก็ไม่เคยเก่าหรือเบื่อเลยวิวโปรดของฉันคือเธอ นั่งมองได้ทั้งวันฉันไม่เคย จะหยุดรักเธอเลยสักวัน วิวโปรดของฉันคือเธอรู้หรือเปล่ากี่ปีก็ไม่เคยเก่าหรือเบื่อเลยวิวโปรดของฉันคือเธอ นั่งมอง